สวัสดีค่ะ Story My Life นะคะ Wednesday Say Hi วันนี้ชีวิตของหมอสตาร์ทกันที่ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีที่สำเพ็งนะคะ พาคุณประคองศรีมาซื้อของ แล้วแกก็ต้องเป็นที่นี่เท่านั้น ก็เลยแกนัดล่วงหน้าไว้แล้ว บวกกับหมอก็ยังไม่ค่อยได้นอน ก็สโลสเลมาก เอ่อ หลับตีห้าแล้ว แล้วฟื้นเก้าโมง ฟื้นเพราะมันต้องมีภารกิจต้องฟื้นนะคะ สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีไปสาไทย บ่ายโมงอันนี้เราแวะซื้อโดนัทกันนะคะ เป็นโดนัทยุค เก้าสิบ เนอะ สิบสามนาฬิกาสิบแปดนาทีอันนี้ร้านใบตองข้าวหมูย่างข้าวมันไก่ชื่อดังของนครศรีธรรมราชนะคะ ร้านเปิดหกโมงเช้า ปิดบ่ายสองค่ะ สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเรามาทานข้าวเปิดสำรับฉบับแม่หมอใบปลิวมื้อแรกของหมอวันนี้บ่ายสองนะคะ ต้องรีบทานเดี๋ยวต้องทำสีผมให้กับคุณประคองสีอีก โอ้ยไม่กอดก็ สิบหกนาฬิกาสามสิบเก้านาทีไปตลาดนาชุมค่ะ คุณประคองศรีฝากซื้อน้ำกะทิ น้ำกะทิค่ะ ส่วนหมอก็จะไปหาของไหว้เจ้าแล้วก็ปลาทูทอด ปลาทูนึ่งลุงมุ้ย สรุปทั้งปลาทูทั้งขนมไหว้เจ้าไม่มีไม่กอดไม่กอดนะคะ ก็หกโมงตรงถวายสำรับน้อมถวายสำรับให้กับคุณลูกดวงจากกทมอีกคราหนึ่งที่ถวายปัจจัยมาเมื่อคืนวันนี้หมอดำเนินการให้เป็นของเล่นให้น้องกุมาร ขนมให้น้องกุมาร แล้วก็สำรับไหว้พระพิฆเนศพระแม่อุมาเทวี พระแม่สุรสวตี พระแม่ลักษมีนารายณ์ พระวิษณุเทพ พระนารายณ์ พระพรหม อันนี้คือความสุขของหมอในวันนี้นะคะ เราคงมีความสุขง่ายๆเรียบง่าย